รถสไตล์ผู้บริหารหรูหรา ออปชั่นเพียบ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ Honda Accord 2.0 EL Navigator เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ผ่อนเพียงเดือนละ 7,600 บาท ผ่อนสบายๆนะคะ ขายพร้อมทะเบียนสวยเลยค่ะ สีขาวเดิมๆจากโรงงาน ลงเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 ผ่อนสบายๆสูงสุด 7 ปีนะคะ และที่สำคัญรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 2 ปีไปเต็มๆเลยค่ะ มาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ห้องเครื่องเดิมๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเบนซินนะคะ เครื่องเดินนิ่ง ๆ เลยค่ะ เรามาดูภายในกันเลยค่ะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า memory สีดำค่ะ เกียร์ออโต้ มีกล้องถอยนะคะ cruise control พวงมาลัย multifunction ค่ะ ปุ่ม push start นะคะ ด้านหลังนะคะ เบาะตึงๆเลยค่ะ มีม่านไฟฟ้าเลยนะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ